สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพา กับงานพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวสิริพรเนื่องจำนงหรือว่าน้องส้มทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการค่ะ ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ คือวันนี้นะคะหนูอยากขอสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้จัดงานพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ค่ะ
ก็งานนี้เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่มากสำหรับมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ เป็นงานที่พวกเราชาวมหาวิทยาลัยบูรพาทั้งหมดร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานนะครับเพื่อ ให้เกียรติบัณฑิต ทุกคนของมหาวิทยาลัยบูรพาที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเพราะฉะนั้นเป็นความร่วมแรงร่วมใจที่ ให้ เกียรติอย่างสูงนะครับเพราะว่าการสำเร็จการศึกษานั่นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงความสำเร็จของการทุ่มเทของการตั้งใจของความมุ่งมั่นนะครับอดทนนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถแล้วก็มีจริยธรรมนะครับเพียบพร้อมกับความเป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยบูรพาเพราะฉะนั้นในวันที่สำเร็จการศึกษาก็เป็นวันที่บัณฑิตทุกคนก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้สำเร็จการศึกษาเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็ จัดงานที่ยิ่งใหญ่อันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เพื่อพระราชทานปริญญาบัตรให้บัณฑิตทุกคนซึ่งผมคิดว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดนะครับสำหรับบัณฑิตด้วยเพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานที่มีเกียรตินะครับเป็นงานที่สำคัญที่สุดของมหาวิทยาลัยงานหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านอธิการบดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้เป็นผู้ดูแลการฝึกซ้อมงานพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับการฝึกซ้อม ก็คือต้องทำให้ถูกต้อง นะคะ เรียบร้อยแล้วก็รวดเร็วโดย ประมาณว่า ทั้งอ่านและทั้งรับนั้นต้องได้นาทีละสามสิบสี่คนเพราะว่าบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปีนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะคะแต่ว่าเท่าที่ผ่านมานั้นซ้อมใหญ่ไปสองวันแล้วสอง สองหมายถึง สิบเก้า ยี่สิบ นะฮะ แทนวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่กำลังจะถึงนี้ก็คือว่าได้ตัวเลขนั้นเราได้นะคะก็คงไม่น่าห่วงอะไรนะคะ ทั่วๆไปก็เรียบร้อยดีขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะเราอยู่กับคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นประธานฝ่ายพิธีการค่ะ ข่าวในวันนี้นะคะอยากจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้จัดงานพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ในส่วนของการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะฮะผมในฐานะที่ดูแลเรื่องพิธีการก็ผมคิดว่าในเรื่องของประสบการณ์ของมหาวิทยาลัยบูรพาเรื่องการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรก็มีมายาวนานนะก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นมืออาชีพเพราะว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่การมีบัณฑิตเพียงเป็นหลักพัน สองพัน สามพัน ปัจจุบันนี้ก็หมื่นเศษๆเนี่ยนะฮะก็เราสามารถจัดได้เรียบร้อยสวยงามนะก็ เป็นที่อ้างอิงถึงของมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับซึ่งในโอกาสนี้เนี่ยผมก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่มหาบัณฑิตใหม่ดุษฎีบัณฑิตใหม่ทุกคนที่ได้ ความสำเร็จในชีวิตอีกขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอความแสดงความชื่นชมกับผู้ปกครองของทุกท่านนะครับที่มีบุตรหลานที่ได้ประสบความสำเร็จยังไงก็ตามก็อยากจะฝากว่า บัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตทุกท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประวัติศาสตร์อันนี้เป็นประวัติส่วนตัวซึ่งไม่มีวันที่จะลบออกไปได้ นั่นก็คือท่านเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยบูรพาโดยสมบูรณ์แล้วก็ฝากว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันอันทรงเกียรติมีประวัติศาสตร์อันยาวนานก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันเสริมสร้างแล้วก็กลับมาส่งเสริมช่วยกันพัฒนาให้โอกาสกับรุ่นน้องนะไม่ว่าจะทั้ง ในทุกๆรูปแบบนะฮะขอให้ทุกคนนึกถึงสถาบันซึ่งเหมือนกับให้ชีวิตให้กำเนิดให้ความรู้ให้วิชาชีพกับพวกเราเนี่ยขอให้พวกเราได้ช่วยกันกลับมาพัฒนามหาวิทยาลัยให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีให้กับตัวเองแล้วก็รุ่นน้องทำให้สถาบันของเราเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในต่อไปในอนาคตนะฮะก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายด้วยที่ร่วมมือกันด้วยความเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถประกอบอาชีพสัมมาชีพได้อย่างประสบความสำเร็จในอนาคตนะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะเราอยู่กับคณบดีคณะภูมิสารสนเทศศาสตร์ค่ะค่ะอยากมาสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับความภูมิใจที่มีต่อนิสิตที่ได้จบไปเป็นบัณฑิตด้วยค่ะ
ครับ คณะภูมิสารสนเทศศาสตร์เนี่ยเป็นคณะใหม่นะในปีนี้เนี่ยก็มีมีทั้ง ปอเอกปอโทแล้วก็ปอตรีด้วยปอเอกก็มีทั้งหมดอ่าปีนี้จบเป็นคนแรกนะฮะแล้วก็ปอโทเนี่ย เจ็ด เจ็ดคนนะฮะ แล้วก็มีปอตรีก็สองร้อยสามสิบคนนะฮะโดยประมาณเนี่ย นะฮะก็ จบศาสตร์ทางด้านเนี้ยนะฮะก็สามารถไปทำงานได้นะฮะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตประจำวันทำได้แม้กระทั่งหน่วยงานราชการนะทุกวันนี้ก็ใช้เรื่องของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์หรือที่เราเรียกว่า จี เอส ฉะนั้นนิสิตทุกคนเนี่ยโชคดีมากนะที่จบคณะนี้ก็อยากจะขออวยพรให้นิสิตทุกท่านที่จบคณะภูมิสารสนเทศศาสตร์เนี่ยจงมีความก้าวหน้านะฮะถ้าจบปริญญาตรีก็ต้องต่อปริญญาโทจบปริญญาโทก็ต้องต่อปริญญาเอกเพราะเรามีอย่างครบครัน ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ ค่ะสวัสดีพี่ประดิษฐ์นะคะค่ะวันนี้ก็อยากจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกที่ได้สวมชุดคุยนี้และได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องเอ่อขอบคุณน้องๆนะคะที่มาแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตปีนี้ค่ะก็ เอ่อมีความภูมิใจเป็นอย่างมากที่แบบได้เข้ารับพระราชทานในปีนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่แบบเพื่อนๆมาเจอกันขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่บัณฑิตค่ะขอบคุณค่ะ ดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ๆบัณฑิตใหม่ป้ายแดงสุดสวยของเรานะคะตอนวันนี้นะคะเราก็อยากมาถามว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างภาคภูมิใจอย่างไรที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ค่ะ
ก็ก็คำถามทั่วไปนะก็ต้องภูมิใจแล้วก็ ดีใจอะค่ะ แล้วก็มันเป็นแบบว่าเรียนจบมาแล้วเนาะเราเป็นสิ่งที่ว่าคาดหวังที่สุดแล้วค่ะ กับสิ่งนี้แล้วก็ได้มาเจอกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วพี่ล่ะคะ
ก็ดีใจมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็คือว่าการจบนี่คือว่าไม่ใช่แค่เรารับปริญญาบัตรก็คือว่าทุกคนเนี่ยหรือว่าเพื่อนเก่าๆเก่าๆที่แบบห่างหายกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาเจอหน้ากันมาถ่ายรูปไป meeting สังสรรค์อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีและดีใจมากด้วยค่ะอ่าไม่
ค่ะก็ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เราคนเดียวที่ดีใจเอ่อผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราก็ดีใจด้วยค่ะ เราก็ดีใจจากตรงเนี้ยตรงที่ว่าเอ่อพ่อแม่เราดีใจมีความสุข เราจะมีความสุขตรงนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ๆบัณฑิตสุดสวยของเรานะคะ คณะการจัดการและการท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ อยากจะถามพี่ๆว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เข้าร่วมงานรับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ เหมือนแบบเราได้กลับมาอยู่กับบรรยากาศเดิมๆ เจอเพื่อน เจอแบบสภาพแวดล้อม เจออะไรเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบความคิดถึงแบบบรรยากาศเดิมๆกลับมาค่ะ
ขอบคุณพี่บัณฑิตค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ๆบัณฑิตคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ อยากจะถามความรู้สึกของพี่บัณฑิตนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เข้าร่วมในงานพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็สนุกด้วยได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆและเพราะว่านานๆทีเราจะได้กลับมาเจอกันที่นี่อะค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีหนึ่งของชีวิตของเราเลยที่ได้รับปริญญาบัตรครั้งนี้อะค่ะ ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บัณฑิตค่ะ ขอบคุณ นะคะเราก็อยู่กับญาติของบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ปกครองของบัณฑิตดูว่ามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับที่ลูกหลานเขาได้จบและได้เป็นบัณฑิตในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการที่ลูกหลานได้รับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อก็ดีใจค่ะที่ลูกประสบความสำเร็จนะจ๊ะทั้งคนโตทั้งคนเล็กจบที่มหาลัยนี้หมดเลย ก็เป็นมหาลัยก็ระดับนี้ก็อันดับหนึ่งอ่ะก็โอเคนะคะ อ่ะเอามันสิ อ่ะได้คนจบคนแรกจ้ะ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็อยู่กับญาติของพี่ๆบัณฑิตค่ะ วันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกที่พี่บัณฑิตได้รับปริญญาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ เป็นปลื้มอะค่ะ
ครับ ก็ดีใจกับพี่โถด้วยนะครับ ครับผมก็เรียนมาตั้งหลายปี ก็รู้สึกเป็นวันที่เขาประสบความสำเร็จก็ดีใจด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ที่ขายของอยู่หน้ามอนะคะ เกี่ยวกับมีจะเป็นพวกดอกไม้อะไรเกี่ยวกับงานรับปริญญาค่ะ อยากจะถามว่าที่นี่ขายดีไหมแล้วก็เศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
พื้นที่ก็ลงตัวดีนะคะแล้วก็ขายก็ได้เรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับหนึ่งงานสำคัญของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ค่ะ หนูรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับเกียรติในการเป็นพิธีกรในครั้งนี้ค่ะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอให้พี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย